โอเคจบแล้วนะคะ แต่เดี๋ยวเราจะขอ ย้อนกลับไปดูว่าถ้าเกิด เราเลือกดูต่อไป เนื้อเรื่องมันจะเป็นยังไงนะคะ แต่ตอนนี้ก็พอจะรู้แล้วเราแล้วล่ะว่านั่นไม่ใช่ซัจจังตัวจริงแน่นอน โอเค งั้นเลือกดูนะ ดู โอเค ตอนจบโคบายาชิมิสุโฮะ แสดงว่าเสียงวายตอนนั้นต้องเป็นเสียงวายแบบซัจจังโดนสิงแน่เลย วันมะรืนก็จะเข้าฤดูร้อนแล้ว ฤดูร้อนสุดท้ายของพวกเรา ผ่านมาครึ่งเดือนนับจากเหตุการณ์นั้น ฉันกับซัจจังก็ย้อนกลับมาใช้ชีวิตปกติ ซัจจังก็มาโรงเรียนได้เหมือนแต่ก่อน แต่มีเรื่องที่ฉันคาใจอยู่ ซัจจังสอบปลายภาคได้ที่หนึ่งของชั้นเรียน แล้วก็จำชื่อเพื่อนได้หมดทุกคน ไม่ว่าจะคุยกับใครก็สบายหรือ ซัจจังอาจจะเปลี่ยนไปหลังจากเหตุการณ์นั้นก็ได้ เป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมอยู่หรอก แต่รู้สึกว่ามีอะไรแปลกๆ วันรุ่งขึ้น จะจบเว้ย เดี๋ยวยังมาหลอกกันยันตอนสุดท้ายเลยเหรอ ถึงฉันจะรู้ว่าเธอจะยังอยู่ก็เถอะ เงี้ยว เราก็ยังไม่ได้กลับบ้านนะคะ แปลก รู้สึกว่ามันแปลกๆ ฉัน อยากจะรู้ความจริง ฉันไม่อยากจะสงสัยเพื่อน แต่ว่า ที่ซัจจังเปลี่ยนไป ซัจจังคนนั้นอาจจะเป็น ต้องไปเช็คให้แน่ใจ เขาบอกให้ รู้ความจริงนะคะ แล้วเราจะต้องไปทางไหนอ่ะ ต้องไป ให้ไปไหนอ่ะ ไปเรื่อยๆไปที่ห้องเหรอ ทำไมระเบียงมันยาวจัง เอ้า ทางมันยืดยาวออกไป หรือว่า ก็ คิดว่าหรือว่านั่นแหละ เสียงออดก็ดังแล้วนี่เห็นไหม อุ้ย บันได เฮ้ยจ้า สัจจังมารอเราอยู่แล้วสัจจังที่ไม่ใช่สัจจังใช่ปะไม่อยากจะ ถอยไม่ได้ด้วยอะ โอเคไปก็ได้ ยุย สัจจังฮัลโหล อ่ะ มิจัง ทำงานสภานักเรียนเหนื่อยหน่อยนะ ตั้งแต่พรุ่งนี้จะเข้าฤดูร้อนแล้วเนาะ ได้ยินเสียงจักจั่นเรไรเต็มไปหมด สัจจัง ทำไมถึงอยู่ที่นี่ล่ะ ปลายทางของทางเดินที่ทอดยาวทำไมล่ะ ทำไมหรอ มีอะไรหรือเปล่า ทำได้ยังไง มีอะไรหรอมิจัง เธอสลับร่างได้ยังไง สัจจังล่ะ สัจจังตัวจริงล่ะ ตัวจริงหมายความว่าไงหรอ ฉันคือมิคุระซาจิตัวจริงไงล่ะมิจัง อย่ามาโกหกนะมุราโอกะซัง จือ มุราโอกะจริงด้วย ซัดจังล่ะ เฮ้ย ลืมตาแล้ว อยู่ในความมืดมิดไงล่ะ ฉันสลับความหมายของคำ ที่มีจุดร่วม เหมือนกับตอนที่สลับความหมายของเลขสี่กับความตาย ฉันสลับความหมายของ ชื่อย่อ SM ที่มิคุระซาจิเคยเขียนลงในเว็บไซต์แห่งความมืด เอ๊ะ อ๋อ อุ้ย ฉันสลับความหมายของซาจิมิคุระ กับชิกิโกะมุราโอกะยังไงล่ะ ใช่ ถ้าย่อก็จะเป็น SM เหมือนกัน โอ้โห เธอนี่ แผนสูงมาก เพราะฉะนั้น ฉันก็เลยเป็นมิคุระซาจิตัวจริงยังไงล่ะ ฉันจะใช้ชีวิตต่อไปในฐานะมิคุระซาจิ ความจริงอยากสลับร่างกับคนสวยๆอย่างเธอมากกว่า แต่ก็นะ หลังจากนี้คงพอทำอะไรได้บ้าง ทำอะไรนี่คือทำอะไร ทำไมเธอถึงรู้เรื่องเว็บไซต์แห่งความมืดล่ะ รู้ไหมว่านี่ของใคร เอ๊ะ สมาร์ทโฟนของคิจิมะคานาโกะยังไงล่ะ พอไปเก็บสมาร์ทโฟนของคิจิมะซังมาอีก ของคิจิมะซัง ก็เลยใช้เว็บไซต์แห่งความมืดที่อุจิดะคุมิโกะสร้างขึ้นให้เป็นประโยชน์ คนที่สร้างเว็บไซต์แห่งความมืดคืออาจารย์อุจิดะเหรอเนี่ย ทั้งแต่ก่อนและปัจจุบัน ทุกคนก็ทำเรื่องบ้าๆเหมือนกันนั่นแหละ อดไม่ได้ที่จะเขียนใส่ร้ายป้ายสีคนอื่น เอาซัดจังคืนมานะ โธ่ซัดจัง ตามไปรับเธอสิ เอ๊ะ มิคุระซังยังตามไปรับเธอเลยใช่ไหมล่ะ คราวนี้ถึงตาเธอที่จะไปรับมิคุระซังบ้าง เอาฉันเปิดประตูให้แล้ว โอ้โห เอาอย่างนี้เลยเหรอ ประตูที่จะเข้าไปโรงเรียนแห่งความมืด ไปช่วยเธอสิ ซัดจัง ซัดจัง อุ้ย เอากลับไปจริงเหรอ กลับไปช่วยเพื่อนก็ดีนะ แต่เธอจะโดนชิงร่างแทนหรือเปล่า โคบายาชิซัง เป็นจุดจบที่ไม่สมกับเป็นเธอเลยนะ ชิโกะซังได้ทำลายโรงเรียนไม้แห่งความมืดไปแล้ว สิ่งที่อยู่หลังประตูคือความมืดที่วิญญาณของคนตายจะหลงวนเวียนแบบไร้ที่สิ้นสุด มิคุระซาจิที่ถูกชิกิโกะพาไป ตกลงไปในนรกแล้ว แล้วหลุมจากนรกที่เชื่อมสถานที่ทั้งสองไว้ ก็ได้พังทลายลงไปแล้วด้วย พวกเธอคงจะไม่มีวันได้พบกัน และคอยเคียดแค้นฉัน อยู่ในสถานที่ของตัวเองไปเรื่อยๆ ใช่แล้วล่ะ ชั่วนิรันดร์ มันจบงี้หรอ ไม่นะ โถ เอาใจช่วยมาตั้งนานเนี่ย ฮะเฮ้ย สีนี้มันสีของซัดจังนี่นะ ที่นี่มันที่ไหนน่ะ มิจัง ฮิราตะซัง หายไปไหนแล้วล่ะ อ้าว อ๋อเดินได้นะคะเฮ้ยมือถือใครอ่ะอ้าวมือถือมิจังนี่ สมาร์ทโฟนของมิจัง ชโยยังมีแบตอยู่ แต่ดู หัวเว็บไซต์สิ เหมือนมีรูปตุ๊กตาของคนที่ตายแล้วอยู่ อย่าบอกนะว่าในนั้นก็มีซัดจังกับมิจังด้วยอ่ะ แต่ตัวเล็กมองไม่เห็น ถ้าทุกคนช่วยสังเกตเห็นที ช่วยด้วย ฉันคือมิคุระซาจิห้อง 3A ค่ะ ฉันถูกมุราโอกะชิกิโกะช่วงชิงร่างไป แล้วถูกปล่อยทิ้งไว้ในโรงเรียนไม้แห่งความมืด แถมยังพลัดหลงกับโคบายาชิมิสุโฮะซังด้วยค่ะ ใครก็ได้ช่วยที ที่อยู่ในโลกนั้นไม่ใช่ฉัน แต่เป็นมุราโอกะซัง เอ้า error ค่ะ ส่งไม่ได้นะคะ เอ๊ะ นี่มันอะไรกัน เอากำ แบตหมดอ่ะ เดี๋ยวสิ โว้ย โอเค คือจบอย่างนี้ใช่ไหม โอ้ อุตส่าห์ลุ้นมาตั้งนานนะ เฮ้ย โอเคนะคะ สรุปว่า ศึกนี้มุราโอกะชนะไปนะคะ มิจังกับซัดจังก็ ตกไปอยู่ในต่างมิติตลอดกาล ส่วนข่าวลือของ มุราโอกะชิโกะก็คงจะถูกซัดจังตัวปลอมแพร่กระจายไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้น ชิกิโกะก็คงจะมีตัวตนอยู่ต่อไปตลอดกาล เป็นมุราโอกะจริงๆด้วย โอเคค่ะ Uramikko ก็จบบริบูรณ์นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาจนถึงตอนนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณที่ดูแหบแห้ว Channel ค่ะ บ๊ายบาย